สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้มีแท่นชาร์จไร้สายตัวใหม่นะฮะมา แนะนำกันนะครับ ตัวนี้ก็ มาจากแบรนด์ Hoco นะครับ มาด้วยกัน สอง รุ่นนะ นี่ให้ดูนะฮะ ชื่อรุ่นว่า ซี คิว ห้า กับ ซี คิว หก นะครับ สองตัวนี้หน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะครับ จะต่างกันหลักๆเนี่ยจะต่างกันตรงที่ชาร์จนาฬิกานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าอ่ามันเหมือนและต่างกันยังไงเนาะโอเค เรามาดูก่อนตัวนี้นะครับ มันก็คือแท่นชาร์จไร้สายแบบ ทรี in วัน นะครับ ก็คือมันสามารถชาร์จ อ่ะ ผมให้ดูอย่างนี้ว่าตามในรูปอย่างนี้เข้าใจง่ายกว่าเนาะ ก็ชาร์จโทรศัพท์อันนึง ชาร์จหูฟังอันนึงนะครับ แล้วก็ชาร์จนาฬิกาอันนึงนั่นเองนะครับ โดยที่เขาออกแบบมาเนี่ยเป็นแท่นยาวๆนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเขาบอกว่ามันเป็นแท่นชาร์จที่ ultra thin นะครับ ก็คือมันบางมากนะครับ เป็น wireless fast charger นะครับ ทรี in วัน นะ ก็คือตัวมันเนี่ยจะมีขนาดบางเห็นไหมฮะ มันมันจะเป็นแท่นขนาดยาวเหมือนกันแหละนะฮะ ประมาณนี้เลยแหละ แต่ว่า มันมีขนาดที่บางนะครับ คืออาจจะแบบพกพาไปต่างจังหวัดหรืออะไรก็เสียบตามกระเป๋าเสียบอะไรไปได้ เพราะว่ามันไม่อ้วนนะครับ มันบางๆแต่มันยาวนะ โอเค จุดเด่นของตัวนี้นะครับ ก็รองรับ wireless charging ทุกทุก ความแรงเลยนะครับ ตั้งแต่ ห้า วัตต์ เจ็ด วัตต์ครึ่งนะครับ สิบ วัตต์ สิบห้า วัตต์นะ แล้วก็ ultra thin design นะครับ ก็คือบางนะครับ ดีไซน์แบบบางนะครับ มีไฟแสดงสถานะนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์ทั่วๆไปนะครับ ใช้ระบบ คิว ไอ ในการชาร์จนะฮะ ก็โปรโตคอลแบบเดียวกันนะครับ ตรงนี้เขาก็บอกว่าสามารถรองรับ ทุกอย่างเลยนะครับ นาฬิกานะครับ Apple Watch นะฮะ Headset นะครับ แล้วก็โทรศัพท์นะครับ with maximum power สิบห้า วัตต์นะ ก็สูงสุดของต่อ หนึ่ง ช่องเนี่ยสำหรับช่องสองช่องนี้เท่านั้นนะ สูงสุดที่ สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็ หูฟังเนี่ยสูงสุด ห้า วัตต์นะครับ นาฬิกาสูงสุดที่ สองจุดห้า วัตต์นะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับ ความแรงในการชาร์จของเขานะครับ ใช้จ่ายรวมเนี่ย ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับสำหรับการชาร์จพร้อมกัน สาม อุปกรณ์นะฮะ มาดูที่ตัวนี้ ตัวนี้หน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะครับ จะเปลี่ยนแค่ซ็อกเก็ต ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เหมือนกันหมดเลยนะครับ หลักๆเนี่ยจะต่างกันตรงที่ว่า ตัวตัวตำแหน่งนาฬิกาเนี่ยเขาจะออกแบบไว้ชาร์จสำหรับพวก Samsung แบบ Samsung Watch นะ Galaxy Watch นะครับ ตัวนี้นะอ่าในรูปนี้ก็จะเป็น Galaxy Watch แต่ว่าในตำแหน่งของโทรศัพท์เนี่ยก็กับหูฟังเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทั่วไปนะครับ จะเอา iPhone มาชาร์จก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอา AirPods มาชาร์จก็ได้ หรือว่าจะเป็นหูฟัง Samsung พวก Galaxy Buds นะ รุ่นที่มันรองรับ Wireless Charge ก็ชาร์จได้นะครับ หรือว่า Samsung รุ่นที่มี Wireless Charge อย่างพวกตระกูล S ทั้งหลายหรือว่า Note เนี่ยก็สามารถวางชาร์จได้เช่นกันนะครับ ก็ก็คือง่ายๆเลย สอง รุ่นนี้นะครับ แตกต่างกันแค่ตำแหน่งชาร์จนาฬิกาในส่วนของซ็อกเก็ตรวมใหญ่ตรงนี้นะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่เรานะ สมมุติว่าเราใช้ Apple Watch เราก็ซื้อรุ่น ซี คิว ห้า นะครับ ถ้าเราใช้ Galaxy Watch เราก็ซื้อรุ่น ซี คิว หก นั่นเองนะครับ ก็ต่างกันแค่นี้ นอกนั้นรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ ความแรงอะไรจ่ายเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็มาดูที่ตัวอุปกรณ์กันแกะกล่องมาเราจะได้แท่นชาร์จแบบนี้อันนึงนะครับ คู่มือ หนึ่ง อัน แล้วก็สายชาร์จนะครับ เป็น ยู เอส บี A to C หนึ่ง เส้นนะครับ แบบนี้ แท่นชาร์จก็ไม่มีอะไรนะครับ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ เรียบๆแบบนี้นะ ตรงนี้เขาก็ทำมาเป็น texture แบบลายผ้าๆนะครับ เข้าใจว่า เวลาเราวางอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่เป็นรอยมากนะครับ เพราะว่าตัวมันเหมือนมีริ้วรอยมาอยู่แล้วเป็นลายผ้าๆนะ ถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมฮะเนี่ยมันจะเป็นลายผ้าๆนะ แล้วก็มีไฟสถานะตรงนี้สามตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลุมนะครับสำหรับวางตัวนาฬิกานั่นเองนะครับ ในส่วนของรุ่นที่ผมแกะออกมาเนี่ยเป็นรุ่น ซี คิว ห้า นะ ก็จะวาง อ่า Apple Watch นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแท่นชาร์จ base หลักนะครับ ซึ่งสามารถชาร์จโทรศัพท์พร้อมกัน สอง เครื่องก็ได้นะครับ หรือว่าชาร์จโทรศัพท์อันหนึ่งหูฟังอันหนึ่งก็ได้วางสลับกันได้นะครับ สองช่องเนี่ยชาร์จจ่ายไฟเท่ากัน เขาจะแบ่งไฟกันเอง ในกรณีที่เราเอาโทรศัพท์มาวาง สอง เครื่องแบบนี้นะครับ มันก็จะแชร์กันไปนะ ก็คือมันจะชาร์จได้รวมๆเนี่ยที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ สมมุติเราวางไป สอง เครื่องเนี่ย แทนที่มันจะชาร์จเต็มมันก็จะช้าลงนั่นเอง แต่สามารถชาร์จพร้อมกันได้ อย่างสมมุติว่า หัวเตียงเรามีมีโทรศัพท์ สอง เครื่องอะไรเงี้ย จากของเรากับของแฟนอะไรเงี้ย เราก็สามารถวางซื้อแท่นอันนี้เดียวนะครับ วางมันพร้อมกันอย่างนี้นะ มันก็จะสามารถชาร์จได้ถึงเช้าเต็มพร้อมกันโดยเป็น wireless ทั้งคู่นะครับ แต่ว่ามีข้อแนะนำก็คืออะแดปเตอร์ที่นำมาใช้เนี่ยก็ควรจะแรงกว่ากำลังไฟสูงสุดที่เขาจะใช้ได้ เช่นถ้าเขาบอกว่า ชาร์จได้สูงสุดรวมๆเนี่ยที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์อะแดปเตอร์ที่นำมาใช้เนี่ยมันก็ควรจะมากกว่า ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะอาจจะเป็นแบบ สามสิบ วัตต์อะไรเงี้ยเป็นอย่างต่ำนะฮะเพื่อความเสถียรในการชาร์จนะครับก็สำหรับตัวหน้าด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ นอกนั้นตัวมันก็เรียบๆไม่มีอะไรนะฮะไม่มีปุ่มไม่มีอะไรแต่อย่างใด มีแค่ช่องเสียบสายชาร์จ Type C เข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นขานะครับ มียางรองมาสี่มุมกันลื่นนะ แล้วก็มาตรฐานต่างๆ รวมถึงชื่อรุ่นแล้วก็ rate การจ่ายไฟก็จะเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับตัว ซี คิว ห้า และ ซี คิว หก นะครับ อย่าลืมนะหน้าตาเหมือนกันนะ ซี คิว หก ใช้พวก Galaxy Watch นะครับ แล้วก็ ซี คิว ห้า จะใช้กับ Apple Watch นั่นเอง นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามา test กันดูนะครับ ตัวแท่นชาร์จก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเยอะนะ ก็ผมจะทำการเสียบสาย Type C เข้าไปนะครับ ไฟ state มันก็จะติดขึ้นมานะครับ เป็นการเช็คว่าตัวมันรับไฟมาแล้วนะครับ แต่ว่าขณะที่มันไม่ทำงานเนี้ยมันก็จะไม่มีไฟอะไรติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะเอาโทรศัพท์วางลงไปผม test ให้ดูนะ ตัวโทรศัพท์เนี่ยสามารถชาร์จได้ทั้งสองช่องเหมือนที่ผมบอกนะ จะชาร์จพร้อมกันก็ได้ หรือว่าจะวางอันนี้ก็ได้วางอันนี้ก็ได้แล้วแต่เราเดี๋ยวผมจะลองวางช่องนี้ให้ดูก่อน นะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะทำการชาร์จอย่างนี้นะ สีเขียวขึ้นแล้วเห็นไหมฮะ ตอนนี้มันทำการชาร์จแล้วนะครับสำหรับ ช่องฝั่งขวามือนะ อ่าทีนี้ผมจะลองยกขึ้นดูนะครับ ไฟมันก็จะติดตำแหน่งนี้นะฮะตำแหน่งล่างสุดนะครับ เป็นการบอกว่าเมื่อกี้ช่องนี้ทำงาน ทีนี้จะลองวางช่องนี้ดู เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะติดตรงกลาง บอกว่าช่องกลางกำลังทำงานอยู่นะครับ ก็คือ สองช่องเนี้ย สามารถใช้วางโทรศัพท์ได้สมมุติว่าผมมีโทรศัพท์อีกเครื่องเนี้ยอ่ะสมมุติผมมีโทรศัพท์เครื่องผมมาวางเนี้ยมันก็จะชาร์จคู่กันไปเลยนะครับ ก็สามารถชาร์จอุปกรณ์ได้พร้อมกันนะครับ เพียงแต่ว่าที่เขาออกแบบมาเพื่อให้มันชาร์จเต็มระบบทั้งหมดก็คือช่องหนึ่งเราวางโทรศัพท์อีกอันหนึ่งเราอาจจะวางหูฟังแล้วก็วางนาฬิกาตรงนี้นะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ใช้สายเส้นเดียวในการชาร์จสามอุปกรณ์นะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเดี๋ยวนี้ชีวิตสมัยใหม่นะครับ มัน smart ไปหมดแล้วนะครับ ก็ จะเน้นไปทางเทคโนโลยีไร้สายซะมากนะแล้วก็ บางทีเรามีอุปกรณ์ที่ต้องชาร์จรายวันเยอะนะครับไอ้แท่นชาร์จแบบนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ คือเท่าที่ผมเคยลองใช้มา คือข้อดีของไอ้แท่นแท่นรวมๆแบบนี้ก็คือมันกันลืมนั่นเองนะครับ คือแบบเวลาเราวางหัวนอนเงี้ยเราจะได้รู้ว่าเรายังไม่ชาร์จอะไรเพราะมันจะโบไปนะฮะเราก็จะได้เอามาวางให้ เรียบร้อยตอนตื่นเช้าจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องลืมชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับแท่นชาร์จรุ่น ซี คิว ห้า จาก hoco นั่นเองนะครับ ซี คิว ห้า และ ซี คิว หก นะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับ ซี คิว ห้า เนี่ย ช่องชาร์จนาฬิกาจะเป็นของ Apple Watch นะครับ แล้วก็รุ่น ซี คิว หก ช่องชาร์จนาฬิกาจะเป็น Samsung Watch พวก Galaxy Watch ทั้งหลายนะครับ ในส่วนของ pad ตรงที่ชาร์จเนี่ยเหมือนกันนะครับ สามารถใช้งานร่วมกันได้ สมมุติว่าเราซื้อรุ่น ซี คิว หก ไปแต่เราใช้ iPhone เงี้ยก็สามารถชาร์จได้ใช้ AirPods ก็ชาร์จชาร์จได้นะครับเพียงแต่ว่าตัวช่องนาฬิกาเนี่ยมันจะเอาไว้ชาร์จพวก Galaxy Watch นั่นเอง เราอาจจะแบบว่าเราใช้ Samsung แฟนเราใช้ iPhone อะไรเงี้ยเราก็เอา iPhone แฟนมาชาร์จตรงนี้นะครับ ในส่วนนาฬิกาก็ชาร์จของแฟนไปนะฮะประมาณนี้ อ่าก็ก็เท่านี้เลยนะครับ ในรายละเอียดไม่มีอะไรแล้วนะครับ ซี คิว ห้า ซี คิว หก นะก็เป็นแท่นชาร์จ สอง รุ่นที่ออกแบบมาในช่วงนี้นะครับ เน้นการชาร์จรวมๆกันด้วยสายเส้นเดียวนะ แล้วก็พกพาง่ายด้วยขนาดบางๆ นั่นเองนะครับ ก็เช่นเคยนะ ถ้าสนใจสินค้าก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะ ในส่วนช่องทางออนไลน์ก็จะมี Shopee นะครับ ซึ่ง ก็จะมีอัปเดตสินค้าเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ใน Shopee เรามีไลฟ์ทุกวันนะครับพอลอง คลิกลิงก์ใน description เข้าไปที่ร้านได้นะครับ มีไลฟ์มีแจกโค้ดทุกวันเลยนะครับ ลองแวะเข้าไปดูกันสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ